สวัสดีครับ พีเพ นะครับผม พีเพ จะมารีวิวนะครับ ข้อดีกับประสบการณ์หลังจากที่พี่ทำการใช้งานจริงกับเจ้าตัว iPad Gen สิบเอ็ด นะครับ หรือ iPad CPU A สิบหก นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดตระกูล Gen Series จาก Apple นะครับ ซึ่งพี่ทำการกดสั่งซื้อตัวนี้มากับราคา เก้าพันแปดร้อย บาทนะครับ จากราคาเต็มคือ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มานะครับ เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ตามลิงก์พิมพ์ให้ใต้คลิปนี้หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนนะครับผม บางครั้งเนาะราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งราคาอาจจะลง แนะนำว่าให้กดเช็คราคาล่าสุด แล้วก็โปรโมชั่นล่าสุดนะครับผม ตามลิงก์พิมพ์ให้ใต้คลิปนี้ทั้งแอปฟ้า แอปส้ม หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการกดสั่งซื้อแน่นอน เพราะพีก็กดที่ตะกร้าสินค้า ตอนนี้คือบอกเลยว่าลดเยอะจริงนะผม ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลองไปกดในการสั่งซื้อดูก่อนที่ของจะหมดนะครับ มาดูว่าตัวนี้ข้อดีนะผมกับประสบการณ์ที่พีทำการใช้งานมาตัวนี้เป็นอย่างไรบ้าง ให้ดูก่อนว่าในการดีไซน์ของตัวเครื่องถือว่าตัวนี้ทำออกมาตัวบอดี้มีความแข็งแรงจริงครับ สามารถป้องกันในการงอ ซึ่งหมายว่าคุณสมบัติตัวนี้ทำออกมาได้ดีมาก โครงสร้างของตัวบอดี้ถือว่าแข็งแรงจริงผม พร้อมด้วยความบางให้มาถือว่าบางพอสมควรเลย บางเพียง เจ็ดมิลลิเมตรนะครับ ถือว่าทำความบางออกมาได้สับพีนะ ถือว่าตัวนี้ perfect จริงนะครับ นี่อันนี้คือดีไซน์ของตัวเครื่อง ด้านข้างมีปุ่ม power ตรงนี้ สามารถทำการปลดล็อกโดยการสแกนที่ปุ่ม power ของนี้ ซึ่งสแกนก็กดง่ายมาก ถือว่าตัว Apple ทำออกมาได้ดูดีพอสมควรเลยนะครับ พีชอบมากในการดีไซน์ของตัวนี้ผม ถือว่าทำออกมาได้ลงตัวจริงครับ นี่พร้อมด้วยบอดี้ลำโพงเป็นลำโพงสเตอริโอแบบแนวนอนให้เรามาพร้อมพอร์ต Type C เป็นเวอร์ชันสองนะครับ สามารถต่อ เอส ดี หรือว่าเชื่อมต่อจอภายนอกตัวนี้ก็เชื่อมต่อได้นะครับ ก็ถือว่าทำการบ้านออกมาได้ดีพอสมควรเลย ตัวนี้แล้วก็ตัวกล้องให้มาถือว่าดีจริงครับ กับกล้องหน้าที่มี Center Stage นะครับ สามารถวิดีโอคอลในการตรวจจับของเรากล้องหน้า สิบสอง ล้านเป็น ultra wide ผม พร้อมด้วยกล้องหลังให้มาเลนส์วาย สิบสอง ล้านเช่นกัน ถ่ายวิดีโอ สี่ เค หกสิบ เฟรม แล้วผมตัวนี้ให้มาก็ถือว่าโอเคมาก ซึ่งพีใช้งานมาก็ถือว่าโอเคมากกับตัวสเปคของตัวนี้ ซี พี ยู A สิบหก จัดการความร้อนจัดการพลังงาน ก็ถือว่าตัวนี้ทำการบ้านออกมาได้ดูดีจริงครับผม แล้วก็ตัวนี้สามารถรองรับในการเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi สอง สี่ Wi-Fi ห้า และ Wi-Fi หก ตัวนี้ก็ทำการเชื่อมต่อได้ ซึ่งพีใช้งานมาก็เป็นรุ่นหน้าจอที่ สิบเอ็ดนิ้วนะครับผมเป็นหน้าจอที่ touch กดบอกเลยว่า work จริงครับ และพี่อัปเดตเป็นตัว iPad โอ เอส ยี่สิบหก ถือว่าตัวนี้มีความลื่นไหลแล้วก็ ยู ไอ ดูน่าใช้งานมากกับตัว ยู ไอ ที่มีความโปร่งใสของตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีจริงครับ ใช้งานง่ายมาก Pop up ของตัวนี้ก็ถือว่าในการแบ่งหน้าจอหรือว่า Multitasking ใช้งานได้มากกว่าขึ้นกว่า แปด แอป ซึ่งพีเปิดไม่เกิน สิบ แอปอะตัวนี้ทำออกมาได้ดีมากในการใช้งาน ซึ่งพีชอบนะกับฟังก์ชัน เช่นพีปรับเหมือนผมเลยใช่ไหมในการปรับถือว่าทำออกมาดีมาก ซึ่ง ยู ไอ อ่ะมันจะมีความลื่นไหลของตัวจริง ผมบอกเลยว่าตัวซอฟต์แวร์ทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยในการใช้งานตัว Multitasking นะครับหรือว่าการแบ่งหน้าจอตัวนี้ให้มาถือว่าสุดยอดจริงครับ แล้วก็สีสันของจอภาพกับตัวจอที่เป็นตัว ไอ พี เอส Liquid Retina ผมตัวนี้ ซึ่งสีสันบอกว่ามีความสวยงามจริงครับนี่ ใช้งานดีนะครับผมตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้บอกเลยว่าในการใช้งานตัดต่อวิดีโอผ่านตัว เอ สิบหก ตัวนี้สับพีก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากกับตัวมวลผลข้อมูล ซึ่งก็มีความลื่นไหลในการตัดต่อจริงครับ ซึ่งบอกเลยว่าซอฟต์แวร์ P ตัดต่อผ่านแอป Luma Fusion ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีจริง ลำโพงก็ถือว่าเสียงดังฟังชัดนะครับผมตัวนี้นะครับ ถือว่า work มากกับประสบการณ์ที่พีทำการใช้งานมานะครับ ตัวนี้สามารถทำการใช้งานในการรองรับกับตัว Apple Pencil ยู เอส บี Type C แล้วก็ Apple Pencil รุ่นหนึ่ง ซึ่งพีทำการใช้งานกับปากการาคา rate ประมาณ สามถึงสี่ร้อย ตัวนี้ใช้งานดีมากครับผมบอกเลยว่าใช้งานโคตรดี ชาร์จแบตหนึ่งครั้งใช้งานได้เกือบ หนึ่ง สัปดาห์เลยนะครับนี่ แล้วก็ปากกาผมบอกเลยว่าตอบสนองออกมามันมีความไหลลื่นมาก ปากกาถือว่าทำออกมาได้ดูดีจริงนำปากกาขีดเขียนวางตัวมือของเราบริเวณหน้าจอปากกาก็สามารถทำได้นะครับ ผมบอกเลยว่าลื่นจริงหลังจากพี่ทำการใช้งานมานะครับ อันนี้คือเส้นของปากกาผม แล้วก็จะมีความพลิ้วไหวของปากกาครับ ซึ่งพี่ทำการใช้งานปากกามาบอกเลยว่าตัวนี้คือ work จริงครับผมนี่ครับ มันมีความพลิ้วไหวมาก ถือว่าตัวนี้ทำการบ้านออกมาในส่วนของตัวนี้ถือว่า work มากนะครับ ขีดเขียนก็ง่ายแล้วก็ฟังก์ชันมีให้เราเยอะแยะมากมายผมกับตัวฟังก์ชันของปากกาผมในการขีดเขียนแล้วก็สามารถวางตัวมือของเราบริเวณหน้าจอของตัวเครื่อง ถือว่าทำออกมาได้ดีมากแล้วก็ขีดเขียนพร้อมไปด้วย พี่ไม่ต้องเชื่อมต่อบลูทูธนะ ตัวนี้ถือว่าทำการบ้านออกมาได้ดีพอสมควรเลยกับฟังก์ชันนะครับ บอกเลยว่าตัวนี้คือสุดจริง ใครมองหาปากกาที่ใช้งานง่ายกับงบ rate สามถึงสี่ร้อย ตัวนี้พี่ใช้งานมาคือรู้สึก happy กับนี้จริงครับ เล่นเกม อาร์ โอ วี ในการปรับสูงสุดบอกเลยว่าสบายหายห่วง พับ จี Mobile Gyro ถือว่าปรับสูงสุดถือว่าเพียงพอมากนะครับ Free Fire Max พี่มาเป็นสูงสุดตัวนี้ก็ถือว่าสบายหายห่วงนะครับ เกม Genshin Impact บอกเลยว่าตัวนี้สพีถือว่าทำการบ้านออกมาได้ดีพอสมควรเลย เกม Free Fire ทุกอย่างปรับสูงสุดบอกเลยว่าสบาย Genshin Impact คือลื่นมาก คือลื่นแบบระดับแบบโอ้พีว้าวซึ่งว้าวจริงครับในความลื่นไหลของเกม Genshin Impact แล้วก็จัดการแบตเตอรี่ถือว่าแบตอึดจริงครับ บอกเลยว่าเล่นเกมสบายหายห่วงนะครับผมนี้มาดูว่า ยู ไอ ของตัวกล้องเป็นอย่างไร หลังจากพี่ทำการใช้งานมา ยู ไอ ของตัวกล้องก็จะมีในการถ่ายรูปภาพนะครับผมตัวนี้ก็จะมีในการปรับแต่งให้เรามานะครับ เช่นพี่ทำการจับเวลาก็จับเป็น สาม วิ ตัวนี้ก็จับได้หรือว่าจับเป็น ห้า วิก็ได้ผม ซึ่งมี ยู ไอ ให้เราปรับได้เยอะแยะมากมาย มีคำว่า Live Photo ในการถ่ายตัวนี้ก็มีให้เราผมบอกเลยว่า work จริง หลังจากพี่ทำการใช้งานมานะครับ แล้วก็วิดีโอตัวนี้สามารถทำการบันทึกในการถ่ายที่ สี่ เค หกสิบ เฟรม ยี่สิบสี่ เฟรม และ สามสิบ frame rate ตัวนี้ก็มีให้เราถ่ายเยอะแยะมาก แล้วก็มีโหมด Time Lapse ให้เรามานะครับ ซึ่งพี่ทำการใช้งานตัวกล้องมาบอกว่าตัวกล้องสีสันมีความสวยงามจริงครับ และพี่รู้สึกว่าตัวกล้องบอกเลยว่าไม่ได้ขี้เหร่ภาพออกมามีความคม bitrate ของที่ว่า iPad Gen สิบเอ็ด ทำออกมาได้ดีพอสมควร ไม่แปลกเลยว่าทำไมตัวนี้จึงใช้งานได้ดีพอสมควรเลย หลังจากที่พี่ทำการใช้งานมาผมประสิทธิภาพของตัวนี้บอกเลยว่า work มากนะครับ หลังจากพี่ทำการใช้งานมาคือตัวครบตัวจบ ถ้ามีของนะรีบไปกดในการสั่งซื้อเลย กับตัวนี้ เก้าพันแปดร้อย นะครับ บอกเลยว่าตัวนี้คือคุ้มจริงครับ ซึ่งพีก็จะขอสรุปว่าประสบการณ์ที่พีทำการใช้งานตัวนี้มาเป็นอย่างไรบ้างผม หลักคือตัวนี้คือจะให้มาประสิทธิภาพที่มีความเร็วแรงขึ้นด้วยชิปว่า A สิบหก ตัวนี้สำหรับ Apple ถือว่าทำออกมาได้ดีมาก จัดการพลังงานก็ถือว่า work จริงครับ คือ ซี พี ยู มีความทรงพลังสามารถทำการตัดต่อวิดีโอ สี่ เค การเล่นเกมหรือว่าการใช้งาน Multitask ถือว่าทำออกมาได้อย่างราบรื่นจริงครับ ตัวนี้บอกเลยว่า work มากครับสำหรับใครเนาะหาที่แท็บเล็ตที่ของ Apple ที่ราคาเข้าถึงง่าย บอกเลยว่าตัว iPad Gen สิบเอ็ด ยังตอบโจทย์ แล้วก็ยังคงเป็นแท็บเล็ตที่อันดับเริ่มต้นที่ไม่แพงสำหรับตัว Apple ในปีนี้ที่ทำออกมาได้สมบูรณ์แบบมาก ซึ่งแต่ก่อนเนาะจะเป็นความจุ หกสิบสี่ ปัจจุบันนี้ความจุเริ่มต้นคือความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะก็ถือว่าให้มาเพียงพอแล้วก็ support ยู เอส บี Type C Wi-Fi หก แล้วก็กล้องหน้า Ultra Wide ให้มารองรับในการวิดีโอคอลหรือว่าการประชุมที่กล้องสามารถทำการปรับมุมมองตามเคลื่อนไหวของผู้ใช้งานได้ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมาก แล้วก็แบตใช้งานยาวๆ หนึ่ง วันก็ถือว่าเพียงพอเนาะทุกระบบแล้วตัวนี้สับพีเนาะโดยรวมเลย คือตัวเลือกที่สมดุลจริงครับ ระหว่างประสิทธิภาพและราคาที่โคตรคุ้มสับพีเนาะสำหรับนักเรียนนักศึกษาหรือว่าบุคคลทั่วไปเริ่มใช้ iPad บอกเลยว่าตัวนี้คือตอบโจทย์แน่นอนนะครับที่พีทำการใช้มาจนถึงในการใช้งานพื้นฐาน คือตัวนี้ครบจบไม่แปลกเลยว่าบางครั้งของอาจจะหมด ถ้ามีของนะรีบไปกดในการสั่งซื้อเลยแต่ว่าตัว iPad Gen สิบเอ็ด ตัวนี้พิกัดในการสั่งที่ตะกร้าสินค้าหรือพิมพ์ให้ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ